เรื่องราวของหมาแมว มีเรื่องที่อยากบอก ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมทุกเช้ามืดที่วัดป่าอันเงียบสงบแห่งนี้ เจ้าสำลี แมวไทยขนยาวสีขาวสะอาดตา ถึงต้องไปนั่งรออยู่ที่หน้ากุฏิหลวงตา ตั้งแต่นกยังไม่ทันตื่น ท่ามกลางหมอกหนาจางๆ และแสงตะเกียงสลัว ภาพที่ชาวบ้านเห็นจนชินตาคือ เจ้าแมวตัวน้อยเดินนำหน้าหลวงตาที่กำลังออกบิณฑบาตอย่างสง่างาม ราวกับเป็นองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์คอยนำทางผ่านเส้นทางขรุขระไปตามหมู่บ้าน หลายคนอาจมองเป็นแค่แมววัดธรรมดาที่เดินตามพระเพื่อรอเศษอาหาร แต่ความจริงกลับซ่อนความลับที่น่าซึ้งใจไว้ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สำลีคือแมวหลงทางที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการถูกสุนัขป่ารุมทำร้ายท่ามกลางพายุฝน เป็นหลวงตาที่เมตตาเข้าไปช่วยชีวิต และคอยดูแลรักษาจนมันกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สำลีไม่เคยลืมบุญคุณ และตัดสินใจทำหน้าที่เป็นผู้นำทางให้หลวงตาทุกเช้า โดยไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว เพื่อตอบแทนชีวิตใหม่ที่มันได้รับจากความเมตตาของหลวงตา ความจงรักภักดีของมันไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ นอกจากได้ทำหน้าที่ปกป้องคนที่ช่วยชีวิตมันไว้ ในทุกย่างก้าวที่เดินไปด้วยกัน เรื่องราวของเพื่อนสี่ขาทำให้เรารู้สึกอบอุ่น